หลวงพ่อกลั่น ธรรมโชโต ผู้เป็นพระอาจารย์ชื่อเสียงโด่งดังที่สุดของเมืองไทย ในบรรดาพระอาจารย์เจ้าของเหรียญเป็น คือเป็นพระอาจารย์ที่ปลุกเสกเหรียญรูปเหมือนของท่านด้วยตัวของท่านเอง เหรียญของท่านที่เป็นพิมพ์นิยมนั้นราคาแพงอันดับหนึ่งในเมืองไทยแพงเป็นล้านบาท ชาติภูมิของหลวงพ่อกลั่น ท่านเกิดที่บ้านอรัญญิก แต่ก่อนขึ้นกับอำเภอนครหลวง ปัจจุบันขึ้นกับอำเภอท่าเรือ พ่อท่านชื่ออิน แม่ท่านชื่อฉัน มีพี่น้อง4 คน หลวงพ่อกลั่นท่านเป็นคนโต พ่อแม่ท่านประกอบอาชีพในการทำนา ตอนเยาว์วัย ท่านเป็นเด็กที่มีความเฉลียวฉลาดอย่างมาก รูปร่างหน้าตาคม รูปร่างโปร่งผิวขาวหมดจด ท่านได้เข้าเรียนหนังสือที่วัดประดู่ทรงธรรม พระอาจารย์ม่วงเป็นพระอาจารย์สอน พระอาจารย์รูปนี้มีวิชาความรู้มาก สมาธิแก่กล้า มีความรู้ทางธรรมสูง หลังจากที่เล่าเรียนเขียนอ่านแล้ว ท่านก็ไปช่วยพ่อแม่ท่านประกอบอาชีพทำนา โดยท่านเป็นผู้ที่ชอบในวิชากระบี่กระบอง ทั้งวิชาการต่อสู้ในเชิงมวย ท่านเป็นคนที่มีจิตใจเด็ดเดี่ยว และมีชั้นเชิงในการต่อสู้ และชั้นเชิงในวิชากระบี่กระบองเป็นอย่างมาก เมื่อเรียนมาแล้วท่านยังฝึกฝนในชั้นเชิงการต่อสู้ ป้องกันตัวด้วยตัวของท่านเอง การชกมวยของท่าน ดังกระชอนไปไกล อีกทั้งรูปร่างหน้าตาที่ดี เป็นเสน่ห์ต่อฝ่ายตรงข้าม ทำให้ท่านมีศัตรูมาก บางครั้งถึงขนาดดักทำร้ายท่าน แต่ก็ถูกท่านปราบมาแล้วอย่างง่ายดาย ขนาดรุ่นใหญ่ยังต้องหลีกทางให้ท่าน ท่านไม่รังแกใครก่อน แต่ไม่ยอมให้ใครมารังแกท่าน นอกจากจะเก่งทางวิชาการกระบี่กระบองวิชามวยไทยในแบบการป้องกันตัวต่อสู้ที่ยอดเยี่ยมแล้ว ท่านได้สนใจวิชาอาคมขลัง สมัยก่อนต้องหนังดีคงกระพันชาตรี ใครตีไม่แตก จะเป็นวิชาเสกมาก เสกใบพลูกินให้เหนียว เสกปูนพาดคออภัดเหล้ากินให้หนังเหนียว หรือจะเสกฝุ่น เสกน้ำอภัดน้ำลายกลืน ฝันแทงไม่เข้าตีไม่แตก นอกจากนี้ท่านยังเรียนวิชาปลาไหลเผือกจับไม่ติด เวลาเขาประจันด้วยศัตรูที่มีมากกว่า จะจับอย่างไรก็หลุดไปหมด หากไม่แน่จริงแล้ว ท่านจะไม่ได้รับสมญานามอย่างแน่นอน ท่านใช้ชีวิตมาอย่างมาก ในที่สุดท่านก็เบื่อชีวิตที่ผ่านมาหาแก่นสารอะไรไม่ได้เลย ชีวิตผ่านไปวันหนึ่งอีกประการหนึ่ง วันนี้ชนะได้วันต่อไปอาจแพ้แน่นอน ไม่มีใครที่จะชนะไปได้ทุกครั้งท่านเองก็เคยล้มพวกนักเลงใหญ่มาแล้ว ต่อไปก็ต้องถูกคนรุ่นใหม่ขึ้นมาแทนล้มท่านบ้าง ผู้คนที่เต็มไปด้วยเล่ห์เหลี่ยม ชั้นเชิงการต่อสู้และการหักหลังท่านพบเห็นมาแล้ว ท่านจึงตัดสินใจบวช เขารับการอุปสมบท ขณะมีอายุ 27 ปี ที่วัดโลกสุทธา ศาลาปูน โดยมีพระยาไกรโลกสะอาด เป็นพระอุปัชฌาย์พระกุศลธรรมธาดาวัดขุนยวน เป็นพระกรรมวาจาจารย์ และพระอธิการชื่นวัดพระญาติการามเป็นพระอนุสาวนาจารย์ ต่อมาได้ติดตามพระอธิการชื่น มาจำพรรษาที่วัดพระญาติ ร่ำเรียนด้านวิปัสสนากรรมฐาน เวลาออกพรรษาก็ถือธุดงค์เป็นวัด ไม่ค่อยอยู่ติดวัด ใกล้เข้าพรรษาก็กลับมาวัดเสียครั้งหนึ่ง แม้ได้เป็นเจ้าอาวาสแล้ว ก็ยังออกเดินธุดงค์จนกระทั่งอายุมากขึ้นจึงได้หยุด ความรู้ของท่านทั้งด้านอาวุธโบราณ และมวยไทยไปจนถึงวิทยาคม เล่าเรียนมาจากหลวงพ่อเท้ารอด หรือหลวงพ่อเท้ารอดเตือวัดประดู่ในทรงธรรม พระอาจารย์เดียวกับหลวงปู่สุข วัดปากคลองมะขามเฒ่า วัดพระญาติการาม หรือชื่อเดิมว่า วัดพบญาติ เป็นวัดเก่าแก่คู่เมืองกรุงเก่ามาแต่อดีต แม้สงครามเสียกรุงจะทำให้วัดหยุดความเจริญไปพักหนึ่ง แต่ก็กลับมาเจริญอีกในที่สุด ด้วยบารมีของหลวงพ่อกลั่น ด้วยรูปลักษณ์ หลวงพ่อกลั่น ธรรมโชโต วัดพระญาติการาม จะเป็นนักเลงโบราณ หน้าตาค่อนข้างดูพูดจาตรงๆ แรงๆ แต่ก็หาด้วยความเมตตายิ่ง ท่านชอบเลี้ยงสัตว์เช่นลิงนกสุนัขแมวกาไก่และชะนี สัตว์ทุกชนิดจะเชื่องมาก ลูกศิษย์หลวงพ่อกลั่นในสมัยนั้นมีทั้งมาเรียนวิทยาคม เรียนกระบี่กระบองป้องกันตัว หรือเรียนกลองยาวเล่นในพิธีบวชนาค สงกรานต์แห่ผ้าป่าและกฐิน ซึ่งวิชาเหล่านี้ท่านลงมือสอนด้วยตัวเองทั้งสิ้น โดยชื่อเสียงของท่านที่โด่งดังไปทั่วไม่ยิ่งย่อนไปกว่าพระอาจารย์อื่นๆในลุ่มเจ้าพระยา เสด็จเตี้ย กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ พระองค์ท่านชอบวิชาอาคมขลังและด้านความรู้ทางสมุนไพร ยังเดินทางไปกราบท่านและฝากตัวเป็นศิษย์ท่าน ยังได้พบกับความขลังความศักดิ์สิทธิ์ให้ประจักษ์มาแล้ว หลวงพ่อกลั่นท่านเป็นพระที่ชอบความสงบเงียบ ชอบการเจริญกรรมฐานภาวนา ออกเดินธุดงค์ไปตามสถานที่ต่างๆ สมัยนั้นเมื่อเล่าเรียนวิชาแล้วต้องฝึกกรรมฐานให้แก่กล้า มีความรู้ทางด้านยาสมุนไพร ในการรักษาไข้รักษาโรคร้ายต่างๆ อีกทั้งถอดถอนคุณไสยร้ายได้อย่างดี ถึงจะสามารถรักษาตัวรอดพ้นไปได้ หลวงพ่อกลั่นเป็นหนึ่งใน10คณาจารย์ผู้มีพลังจิตสูงในปีพ.ศ. 2452 ที่จังหวัดนครปฐมได้มีการชุมนุมพระอาจารย์จากสำนักต่างๆ ทั่วประเทศไทย มีการทดสอบวิทยาคมและพลังจิตจากพระอาจารย์ทั่วประเทศที่ได้รับนิมนต์มาร่วมในพิธี100 กว่าองค์ ซึ่งแต่ละจังหวัดได้จัดให้พระอาจารย์เดินทางไปร่วมในพิธี โดยมีการทดสอบพระอาจารย์ต่างๆ ครั้งละ10 องค์ มีสมเด็จพระสังฆราชเข วัดบวรนิเวศวิหาร เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ที่บริเวณวัดพระปฐมเจดีย์ในการทดสอบครั้งนั้นมีกติกาว่าให้เอาท่อนไม้มา1ท่อน วางบนม้านั่ง2ตัว แล้วเอากบใส่ไม้วางไว้บนท่อนไม้ แล้วประธานฝ่ายสงฆ์จึงบอกกติกาว่า อาจารย์องค์ใดสามารถทำกบใส่ไม้ให้วิ่งใส่ไม้ไปกลับได้ โดยกบไม่หล่นทำการทดสอบกันถึง3วัน3คืน พระอาจารย์ส่วนมากสามารถใช้จิตบังคับให้กบวิ่งไปได้ แต่กลับไม่ได้ ที่ทำให้กบใส่ไม้ไปกลับได้ มีด้วยกัน10รูปใน10รูปนั้น มีหลวงพ่อกลั่นเป็น1ใน10นั้นด้วย หลวงพ่อกลั่นวัดพระญาติการาม หลวงปู่บุญ วัดกลางบางแก้ว หลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า หลวงปู่เอี่ยมวัดหนัง หลวงพ่อเงิน วัดบางคลาน หลวงพ่อทาวัดพะเนียงแต้ หลวงพ่อทองวัดเขากบทวาสี นครสวรรค์ หลวงพ่อปาน วัดบางเฮีย หลวงปู่ยิ้มวัดหนองบัว หลวงพ่อจรวัดดอนรวบ ชุมพร ความขลังของหลวงพ่อกลั่นเป็นที่กล่าวขานกันมาช้านาน ทั้งในคนอำเภออุทัย อำเภอนครหลวง หลวงพ่อกลั่น หลวงพ่อนวม วัดกลาง หลวงพ่อกรอง วัดเทพจันลอย ทั้งสามท่านนี้นับถือกัน มักจะลองวิชากันเสมอๆ หลวงพ่อนวมนิมนต์ให้หลวงพ่อกลั่นไปร่วมงาน หรือเมื่อท่านไปเยี่ยม มักจะลองวิชากัน ถ้าแก้เคล็ดได้ ก็สามารถเข้าวัดได้ ทั้งสามท่านนี้นับถือกันมาก แต่ต้องยอมให้หลวงพ่อกลั่น เพราะพลังจิตของท่าน วิชานะจังงังของท่านเหนือกว่ามาก ทั้งย่นหนทางก็เก่งกว่า เหรียญของท่านสุดยอดเหนียว เมื่อ 20 ปีก่อนนั้นชาวบ้านใกล้วัดคลองน้ำชา ใกล้วัดมเหยงเดินทางไปหาเพื่อนกลับเอามือค้ำ ถูกคนร้ายดักยิงระยะห่างแค่2 เมตรเท่านั้น ด้วยปืนลูกซอง แต่ว่าลูกปืนยิงไม่เข้า และเมื่อหลายปีที่ผ่านมา ที่ตำบลบ่อโพ กำนันคนดัง ถูกหลานชายตนเองฆ่าตาย เพราะผลประโยชน์คุ้มคลังสินค้าต่างๆ กำนันคนดังมีเหรียญหลวงพ่อกลั่น ถูกหลานตนเองยิง ด้วยปืนพกหลายนัดไม่เข้า กำนันคิดไม่ถึงว่าหลานชายตนเองจะทำได้ พวกหลานชายรู้ว่ายิงไม่เข้า พอกำนันชักปืนมาจะยิงสวน พวกนั้นจับกำนันและตีด้วยไม้แล้วกระชากสายสร้อยทองคำหนัก10 บาทออก แล้วยิงด้วยปืนนัดเดียว กำนันตาย ตอนหลังพวกนั้นก็ตายจนหมด หลวงพ่อกลั่น ธรรมโชโต วัดพระญาติการาม ท่านได้ถึงแก่มรณภาพด้วยโรคชรา ในวันที่ 21 กรกฎาคม พุทธศักราช 2477 สิริอายุรวม 87 ปี พรรษา 60 เล่ากันว่าในวันที่จะมรณภาพ อีกานับพันตัวมาออกกันทั่ววัด ส่งเสียงตะเบงเซ็งแซ่ ครั้นเมื่อหลวงพ่อกลั่นสิ้นลมอีกาเหล่านั้นเงียบเสียงเป็นปลิดทิ้ง แล้วโผบินจากไปเป็นกลุ่มๆ ครั้นถึงวันฌาปนกิจรุ่งขึ้นมีการทำบุญอัฐิอีกาก็กลับมาอีกครั้งเป็นครั้งสุดท้าย พวกมันบินมาเกาะที่เชิงตะกอนและลานวัด ก่อนจะบินวนอยู่3 รอบ ตั้งแต่วันนั้นไม่มีใครเห็นอีกาที่วัดพระญาติการามอีกเลย ด้านพระเครื่องและวัตถุมงคลที่หลวงพ่อกลั่น ธรรมโชโต วัดพระญาติการาม ท่านได้ปลุกเสกไว้ล้วนเป็นที่ปรารถนา โดยเฉพาะเหรียญเสมารุ่นแรก ซึ่งเป็นเหรียญหลักยอดนิยมของวงการพระในปัจจุบัน ในชีวิตท่านสร้างวัตถุมงคลโด่งดังที่สุด คือเหรียญรุ่นแรก พุทธศักราช 2469 เหรียญกลม ปีพุทธศักราช 2478 เหรียญยันตะกร้อ ปีพุทธศักราช 2483 เหรียญรุ่นชาตรี ปีพุทธศักราช 2507 พระเครื่องของหลวงพ่อกลั่นที่ได้รับความนิยมอีกชนิดหนึ่งคือ รูปเหมือนหล่อโบราณ เป็นเนื้อโลหะทองเหลืองผสมขนาดหน้าตักประมาณ 2 เซนติเมตร หลังค่อง ถ้าใครไม่ใช้ความสังเกตแล้วอาจคิดว่าเป็นรูปหล่อของหลวงพ่อหิ่งวัดหนองสนมระยอง รูปหล่อของท่านเมื่อก่อนจะพบบ่อยตอนหลังหายากมาก ถึงแม้ว่าท่านจะไม่ได้ปลุกเสก หลวงพ่ออั้น ท่านเป็นผู้สร้างปลุกเสกก็ตาม รูปหล่อของท่านมีประสบการณ์ทางแคล้วคลาดทางเหนียวอย่างมาก สุดท้ายนี้ขอจบคลิป หลวงพ่อกลั่น ธรรมโชโตวัดพระญาติการามไว้เพียงเท่านี้ หากชอบคลิปนี้ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไป ก่อนจากกัน ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม ขอให้ทุกท่านโชคดีมีตังใช้ มีความสุข ร่างกายแข็งแรง ถูกหวยรางวัลใหญ่หลายหลายใบ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ